เอ้ย งานเธอเป็นไงบ้างวะราบรื่นดีเปล่า อันนี้ก็ราบรื่นดีเออ ราบรื่นไปได้สวยเลยสวย สวยเนียนเนียนไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว <laughs> เออไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเอ๊ะเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ภพเอ้ย มาทำอะไรวะเมื่อกี้กาแฟเหมือนกันเหรอ อ่ะไม่เห็นรู้เลย
นี่มึงตามกูมาใช่ไหมเนี่ย
เปล่าไม่ได้ตาม นัดกับซีนที่นี่ แล้วมึงอะ มาทำอะไร อย่าบอกนะ ว่ามึงกับน้องคนนั้นอะ เป็นแฟนกันอะ ไอ้ภพ มึงตกลงกับพวกกูแล้วไม่ใช่เหรอวะว่าแก๊งเราเนี่ยห้ามมีแฟน นี่มึงจะแหกกฎกลุ่มเหรอวะ
กูไม่ได้จะแหกกฎ อันนั้นเพื่อนกูไม่ใช่แฟนกู
เอ้าพบ เมื่อกี้กำลังขอฉันเป็นแฟนอยู่เลย มันยังไงกันแน่เนี่ยฮะ
ไอ้ภพ สรุปแล้วนี่คือมึงหักหลังพวกกูใช่ปะ กูว่าแล้ว
ใครใครใครหักหลังใครวะ
ก็ไอ้ภพอะดิมันกำลังจะหนีพวกเราไปมีแฟนแล้วเว้ย
ไอ้พก เห็นทีว่าพวกกูอ่ะต้องไล่มึงออกจากแก๊งแล้วว่ะ
เฮ้ย กูแค่มีแฟน ทำไมพวกมึงต้องทำกันขนาดนี้เลยวะ
นั่นน่ะสิกฎบ้ากฎบออะไรก็ไม่รู้ห้ามเพื่อนมีแฟน นี่เป็นประสาทกันปะฮะความรักเนี่ยมันห้ามกันได้ที่ไหน พบถ้ามีเพื่อนแบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะ แล้วพวกคุณเนี่ยถ้าเหงามากนะก็แยกย้ายกันไปหาแฟนสิ
เนี่ยภพ กูจะบอกมึงให้นะว่าความรักเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกเว้ยผู้หญิงคนเนี้ยกำลังหลอกมึงอยู่
กูจะให้โอกาสมึงก็ได้นะเว้ยแต่ว่ามึงต้องไปเลิกกับผู้หญิงคนนี้ก่อน
นี่บ้ากันไปใหญ่แล้วว่ะ
โอ้ยพวกมึง กูมีแฟนก็จริงแต่กูหาเวลาอยู่กับพวกมึงก็ได้นี่หว่า
งั้นกูถามมึงหน่อยดิ มึงติดใจอะไรเขานักหนาฮะนางผู้หญิงคนเนี้ย
กูเจอผู้หญิงคนนี้ที่ไรนะ หัวใจกูเต้นแรงตลอดเลยอะ
Love I need somebody love
อุ้ยน่ารักอะ อยากตัดเพื่อนก็ตัดไปเลยกูไม่แคร์แล้วไปแล้ว
ไอ้ เอ้ย มันจะอินอะไรขนาดนั้นวะ ไร้สาระชิบเป่งว่าไหมเพื่อน
อืมเพื่อนงั้นเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะเพื่อนรักเพื่อนสด
ไอ้รักแท้เนี่ย มันไม่มีจริงหรอกเว้ย ถ้ามีจริงนะก็โผล่มาเลยโผล่มาตรงหน้าเนี่ย
เป็นไรไหมครับ
คนที่ทำให้ใจเต้นแรง
คุณเป็น ผู้ชายที่ตัวเล็กจังเลยนะครับ
เป็นผู้หญิงค่ะ
จะเป็นไรไหมครับ ถ้าผมอยากจะชวนคุณไปดื่มกาแฟ เพื่อเป็นการไถ่โทษที่เดินชนคุณเมื่อกี้
ยินดีค่ะ
เฮ้ย ไอเอนี่ว่ะ ไอเอ ไอเอ เอ โอ้ย ทิ้งกูไปกับผู้ชาย ปล่อยให้กูโสดอยู่คนเดียว สมาคมกูเหลือคนเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ย